หวัดดีค่ะ เจอเจอกับแม่หมอออมมี่เข้าสู่เพจแม่ลูกผูกดวงนะคะ ในวันนี้เดี๋ยวเราเข้ากันที่ประเด็น เขาเนี่ยออกไปจากชีวิตคุณ move on ไปแล้ว เลิกกันไปแล้ว หย่ากันไปแล้ว มีเรื่องมีปัญหามีประเด็นกันไปแล้ว เขาคนนี้อะค่ะ ออกไปจากชีวิตคุณแล้วเขามีความสุขแค่ไหนกันเชียว เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เชื่อมั่นในตัวแม่หมอค่ะ เชื่อมั่นในการ์ดและในไพ่โอรากุรุสำรับนี้ของแม่หมอด้วยนะคะ เดี๋ยวเลือกการ์ดสามใบตรงหน้าค่ะ หนึ่งค่ะ สองค่ะ และสามค่ะ ใบสุดท้ายค่ะ โอเค หนึ่ง สอง สาม เลือกเลยค่ะ คิดถึงหน้าเขาด้วยนะว่าเขาคนนี้มีความสุขอยู่หรือเปล่าที่เขาออกไปจากชีวิตคุณนะคะ เริ่มเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกการ์ดใบที่หนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ คิดถึงหน้าเขาเลยนะคะว่าช่วงนี้เขามีความสุขอยู่กับคนของเขาหรือเขาอยู่ตัวคนเดียว เอ๊ะ เขาอยู่ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย แม่หมอจะเป็นคนที่แบบขอเปิดไพ่รัวๆออกมาก่อนเลยนะ แล้วค่อยสรุปให้ทีหลังนะคะ อ่ะ โอเค โอเค มีความสุขไหม เขามีปัญหามีประเด็นกันอยู่นะ อือหือ รักรักเลิกเลิก รักไป เลิกไป อะไรอย่างเงี้ย มีปัญหาบางคนอยู่ไกลกัน มีประเด็นหึงหวงกัน ได้แค่เฝ้ามองดูกัน ห่างๆ แบบห่วงๆนะคะ ในตอนนี้เขามีปัญหาอยู่นะ เขาไม่เชิงมีความสุขนะ ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าเขาอยู่กันแบบมีความสุข ใน TikTok ในเฟซ ใน ไลน์ เขาลงรูปคู่มีความสุขอะแม่หมอมองว่ามันไม่ใช่ อืม เขาไม่ถึงขั้นเลิก แต่เขาก็มีปากมีเสียง มีหึง มีหวง มีทะเลาะกันอยู่ เอ่อ ทะเลาะเรื่องคุณได้ไหมก็ได้ เรื่องคนอื่นเลยก็ได้ อะไรแบบเนี้ย มันเป็นระยะทางที่เขากับคนของเขาอยู่ไกลกันด้วยนะคะ ซึ่งมัน มันมองแล้วแม่หมอมองว่าเป็นเรื่องเวรกรรมอะที่เขาและคุณและคนนั้นที่ต้องประสบกันอะในตอนนี้ช่วงเนี้ยมันเป็นแบบนั้นนะคะ มันเหมือนกับมันต้องเลิก มันต้องจบกันไปอะ เออ แล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะ แต่เนี้ยเราดูในชีวิตเขาที่ไม่มีคุณถูกปะ ใช่ เขาไม่มีความสุขค่ะ อืม เหมือนจะดี เหมือนจะ เอ้ย วาด วาดไว้แบบสวยอะ ในเฟซ ในไลน์อย่างที่บอกไปแล้วอะค่ะ เออ เหมือนถึง ถึงคุณถามเขาก็จะบอกเขาโอเคนะ อืม มันเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ อะ ประมาณนี้จ้า เดี๋ยวเราดูต่อนะคะ ชาวกองที่สองใครที่เลือกการ์ดใบนี้เอาไว้นะคะ คนนี้ที่เขา move on ไปจากคุณ เขาอยู่กับคนคนนั้น หรือไม่ได้อยู่กับใครเลยหรือเปล่า และเขามีความสุขแค่ไหนกันเชียว เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ถามว่ามีไหมต่างคนต่างยื้ออะค่ะ มี มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งช่วงเนี้ย ยื้อกันเอาไว้นะ ซึ่ง อืม แม่หมอไม่แน่ใจว่าใครเนาะ มัน มันเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราและอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งพยายามแต่งตัวดูดีเลย เออ พยายามเข้าร้านเสริมสวย พยายามแต่งตัวให้แบบดูดีอะ ทั้งๆที่รู้ว่ามันเสี่ยงอะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ เพราะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ซื่อสัตย์กันและ เออ มีคนใดคนหนึ่งแทบจะแบบไปไกลเลยนะ บางคนถึงขั้น ดิวกับต่างชาติต่างภาษาเลยทีเดียวนะคะ แอบมีกิ๊กมีกักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ คือณตรงเนี้ยได้แค่พูดได้แค่คุยกันอะเขาก็ไม่ได้มีความสุขอย่างที่คุณเห็นอีกเช่นเดียวกันชาวกองที่สองนะคะ เหมือนได้แค่ยื้อกันเอาไว้ให้ทุกคนได้เห็นว่ายังรักกันดีอยู่ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เขามีเรื่องซับซ้อนที่บอกใครไม่ได้ เช่นเขาแอบมีคนอื่น หรือคนของเขาที่ไปเลือกน่ะที่ไม่ใช่คุณเลยนะ ไปมีคนอื่นนะคะ ซึ่งก็เหมือนแบบช่วงเนี้ยก็ได้แค่ได้พูดได้คุยกันอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันไม่ได้มีพลังงานของความมีความสุขจ๋า แต่เขาก็อยู่ได้อะไรแบบนี้นะคะ ตามนั้นจ้า ชาวกองที่สองจบไปนะคะ ชาวกองที่สามค่ะ ใครที่เลือกการ์ดใบนี้เอาไว้นะคะ สื่อจิตสื่อพลังงานคิดถึงหน้าคุณที่คุณอยากรู้คนที่เขาเนี่ยได้ก้าวออกไปจากชีวิตคุณ เขาได้ move on จากคุณไปเนี่ย เขาเป็นอย่างไรบ้าง ตรงตัวเลย ตรงตัวเลยนะคะ เขามีปัญหาเรื่องการเงินอยู่หรือเปล่าคะ ชาวกองที่ ใช่แน่นอนไม่ดีเลย พลังงานลบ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 เกือบเหมือนจะดี มีปัญหาอันเนี้ยมันมันไม่ได้ใช่ความรักเลยนะ หรือถึงเขามีอ่ะมันก็ไม่ได้มีความสุขค่ะ แทบจะมีการเลิกลาหย่าร้างจบสิ้นไปแล้ว เออ แล้วคิดได้ อืม ว่าคนคนนี้หลอกเงินเขาหลอกผลประโยชน์ในตัวเขาหลอกให้เขารักแล้วก็จากไปอะไรแบบนี้ค่ะ มันเกือบเหมือนจะดีในความสัมพันธ์เนี่ยเขาไม่ได้มองว่ามันไม่ดีเลยนะเขาก็มองรู้สึกว่าถ้ามันไม่ได้มีเรื่องเนี้ย นี่ก็เงินนี่ก็เงินเนี่ยมันน่าจะดีกว่านี้แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เอาแบบอารมณ์เนี่ยตอนเนี้ยปี๊ดป๊าดปูดแป๊ดเลยอะเอออารมณ์ไม่ดีอะไม่ปลื้มกับการกระทำของคนที่เขาอยู่ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นใครคุณจะรู้ดีนะคะเขาได้แต่เฝ้าระวังว่าตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นอีกต้องมีปัญหาอีกแน่ๆเลยต้องมีประเด็นอีกแน่ๆเลยที่ทำให้เขาอารมณ์ ขึ้นอีกแน่ๆเลยอะไรแบบนี้ซึ่งไม่ดีมากๆเลยค่ะชาวกองที่สามนะคะอ่ะโอเคจบกันไปสามกองนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าใครอยากดูส่วนตัวก็ inbox ที่เพจได้เลยนะคะแม่หมอพร้อมนะคะใครอยากเปลี่ยนชื่อและเปลี่ยนเบอร์ก็ทักเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ